안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาพูดคุยแล้วก็เมาท์มอยเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop กันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นั้นเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ Coachella นั่นเอง เพราะว่าล่าสุดนี้ก็ได้มีการประกาศ line up ออกมาแล้วนะครับสำหรับ Coachella Valley สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีสองวงจากวงการ K-pop ที่มี line up เข้าไปอยู่ในนั้นด้วยนะครับ นั่นก็คือสาวๆ LE SSERAFIM แล้วก็หนุ่มๆ ATEEZ นั่นเอง และยิ่งไปกว่านั้นนะครับหนุ่มๆ ATEEZ นั้นจะถือว่าเป็นตัวแทนของบอยแบนด์จากวงจากวงการ k-pop ที่เป็นบอยแบนด์กลุ่มแรก ที่จะเป็นส่วนหนึ่งในรายชื่อการแสดงในเทศกาล Coachella ครั้งนี้ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ในปี สองพันยี่สิบ จะมีรุ่นพี่อย่าง Big Bang ที่ถูกเสนอชื่อเข้าไปในการแสดงของ Coachella แต่ก็ต้องถูกยกเลิกงานออกไปนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นเกิดโรคระบาดเกิดขึ้น จึงทำให้ ATEEZ นั้นกลายมาเป็นบอยแบนด์กลุ่มแรกของ K-pop ที่สามารถขึ้นโชว์ในเทศกาล Coachella ได้ และพอหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมา ชาวเน็ตเกาหลีต่างก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆ มากมาย เกี่ยวกับเรื่องที่สองวงไอดอลได้เข้าร่วมงานเทศกาลดนตรียิ่งใหญ่ระดับโลกอย่าง Coachella นะครับ เอาเป็นว่าเรามาดูคอมเมนต์จากชาวเนติเซนเกาหลีกันดีกว่าว่า หลังจากที่เห็นข่าวนี้แล้วมี feedback ตอบกลับมาเป็นยังไงนะครับ คอมเมนต์นี้นะครับก็ได้มีการพูดเอาไว้ว่า ATEEZ พวกเขาเก่งมากในการแสดงสด ฉันจะตั้งหน้าตั้งตารอดูเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ได้มีการพูดถึงสาวๆ LE SSERAFIM ว่า LE SSERAFIM เยี่ยมมาก ไปพังงาดให้ทั่วโลกเห็นเลย รวมไปถึงมีการบอกว่าจะตั้งหน้าตั้งตารอดูโชว์ของทุกทีมเลย ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มๆ ATEEZ สาวๆ LE SSERAFIM แล้วก็วง The Rose อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ได้มีการพูดเอาไว้ว่า ATEEZ กำลังจะเป็นบอยแบนด์ K-pop กลุ่มแรกหรอ ว้าว มันน่ายินดีมากเลย ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีฐานแฟนคลับอยู่ต่างประเทศมาก แต่มันก็น่าทึ่งที่ว่าพวกเขานั้นไม่ได้มาจากบริษัทใหญ่ๆ หรือไม่ได้มีรุ่นพี่ไอดอลที่ส่งต่อความปังมาหาพวกเขา และนี่ก็เป็นเครื่องมือยืนยันได้ว่า ATEEZ นั้นมีศักยภาพมากแค่ไหนที่สามารถเข้าไปในตลาดโลกอินเตอร์ได้ คอมเมนต์ต่อไปก็ได้มีการพูดถึงสาวๆ FIMI เอาไว้ว่า พวกเธอนั้นเดบิวต์มาได้ไม่นาน ก็สามารถที่จะขึ้นโชว์งานแสดงงานดนตรีที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ มันช่างน่าทึ่งจริงๆ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ได้มีการพูดเอาไว้ว่า ฉันนั้นนึกภาพออกเลย ตอนที่ LE SSERAFIM ขึ้นโชว์ เพลงมันต้องมันขนาดไหน เพราะว่าแค่ขนาดที่ฟังจากในอินเทอร์เน็ตก็ยังมันได้ขนาดนี้ ยิ่งขึ้นโชว์ในระดับนั้นมันต้องมันสุดๆแน่เลย แล้วก็มีคอมเมนต์ต่างๆอีกมากมายนะครับที่เข้ามาชื่นชม แล้วก็ร่วมแสดงความยินดีให้กับทั้งหนุ่มๆ ATEEZ แล้วก็สาวๆ LE SSERAFIM รวมไปถึงวง The Rose ด้วย แต่ถึงแม้ว่าจะมีคอมเมนต์เข้ามาชื่นชม แล้วก็แสดงความยินดีนะครับ ก็ยังมีกลุ่มชาวเน็ตบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยที่ว่าทั้งสองวงอย่าง ATEEZ แล้วก็ LE SSERAFIM นั้นจะมีรายชื่อเข้าร่วมในเทศกาลดนตรีอย่าง Coachella โดยบางคอมเมนต์นะครับได้มีการบอกเอาไว้ว่า ตอนนี้ทางทีมงานไม่มีใครจะขึ้นแสดงที่ Coachella แล้วหรอ ซึ่งก็ให้อารมณ์ที่คนอ่านแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าทางทีมงานของ Coachella นั้น ไม่รู้จะเลือกวงไหนขึ้นแสดงจนต้องมาเลือก ATEEZ กับ Le Sserafim ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นคำพูดที่ติดลบมากๆเลยนะครับ บางคอมเมนต์นะครับถึงกับมีการพูดเอาไว้ว่า โอเค ฉันเข้าใจแล้วว่าทั้งสองวงจะขึ้นงาน Coachella แต่อย่าลืมนะงาน Coachella นั้นไม่มี lip sync Le Sserafim จะสามารถร้องเพลงสดได้ไหม และถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ พวกเธอจะคิดหาวิธี lip sync ที่ Coachella ได้ยังไงบางคอมเมนต์นะครับก็ได้มีการพูดอีกว่าทำไมจู่ๆถึงเป็น ATEEZ ได้ล่ะ แล้ว ATEEZ พวกเขาเป็นใครทำไมถึงมีสิทธิ์ที่จะมาขึ้นที่ Coachella ซึ่งเรียกได้ว่างานนี้นะครับมีทั้งคนชม แล้วก็มีทั้งคนแซะทั้งวงของ ATEEZ แล้วก็สาวๆ Le Sserafim กันเลย ที่มีข่าวว่าจะขึ้นโชว์ในงานเทศกาลดนตรีอย่าง Coachella ของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับสำหรับใครที่มาฟังคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ แต่ก็เป็นการคอมเมนต์ที่สุภาพนะครับ ไม่นำวงอื่นมากด หรือว่านำวงอื่นมาเปรียบเทียบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ อันยอง